นี่เราพา เที่ยวต่อครับ ตรงนู้นน่ะเป็นเขาของทุ่งแสลงหลวงเขาว่าพี่ชายบอกมีถ้ำ ลึกมากครับ แต่ว่ามีมีคนเคยเดินเข้าไปถึงตาน้ำผมก็อาจจะให้พี่เขาพาไปนะแต่ไปขอเจ้า ขออนุญาตเจ้าเจ้าที่อุทยานก่อนแล้วก็เดี๋ยวขอพามันเข้าไปชม ว่าไอ้นี้ก็มีดักใครไม่รู้ดัก นี่ครับ ขอเป็นท้ายบ้างดูบรรยากาศ ขับรถมอเตอร์ไซค์เที่ยวบ้านพี่ชานะ เปล่า โอ้โห เขาสวยมากเลย ข้างหน้าเป็นเทือกเขาที่ติดกับทุ่งแสลงหลวง พี่ชาเนี่ย ได้ออกกล้องแล้วเก่งใหญ่เลยต้นอะไรยูคาลิปตัสอ่ะ
นี่ยางพารา
อ๋อ สวัสดีครับ พี่ชาญนี่จะเข่าอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน มันเป็นเทือกเขาอะไรเนี่ย
เออได้บอกคนบ้านคนคนบ้านนี้ไง
มันมีบางอย่างเลยนะ ยาง
เออ
เหมือนเที่ยวภาคใต้เลยนะ
อ้าวยังกับภาคใต้เลย
อากาศก็ยังเย็นหน่อย
นะครับ
เหนื่อยไหมครับเนี่ย
ได้หรอกได้อยู่ อ๋อเนี่ยเหรอครับ
แต่มันอ่อน
จ้าพี่แน่ถ่ายตรง
เดี๋ยว
แต่มันอ่อน
นั้นได้เลยไม่ใช่ต้นนู้นเยอะ
ไหนต้นไหนเยอะ
ต้นต้นนู้นนะที่ที่จอดเมื่อกี้เนี่ยจ้ะ
อ๋อไปดูมะขามป้อมก่อนเดี๋ยวผมตามมันก็ได้นะพี่นะ โอ้โห นี่มะขามป้อมลูกเป็นอย่างงี้เอาดูแค่นี้ก็ได้นะ ลูกกลมๆเอาไปไหนหรอวะหล่นไปไหนหรอวะ นี่ เห็นปะ
เมื่อกี้เบรกตกใจมันเลยเบรกไม่อยู่
นี่ นี่แล้วมันจะไปเปรี้ยวฝาดๆเด็กๆกินเยอะมากแถวบ้าน แต่ก่อนไม่มีขายไอ้แต่ก่อนมีขายเด็กๆฉีดยาป่ะพี่
ไม่ฉีดจ้าไม่ฉีด
อืม แล้วฝาดๆเปรี้ยวๆเลยแล้วอยากไปทางฝาด อืมฝาด
แต่พอ
เดี๋ยวสักพักมันจะหวาน
ต้นนู้นจะเยอะ
ลงคอ โอ้โหเป็นพวงเลยแต่กล้องนี่มองไม่เห็นหรอกกล้องมันถ่ายวิว
แต่ก็ปลูกทั้งแนวเลยนะ
เออพี่นี่ เนี่ย เยอะมากเลย ใกล้ๆ เนี่ย นะ สักพักหวานละ เออ หมู่บ้านพี่ชาญนี่ดีมากเลย ทุ่งนาธรรมชาติตรงนี้ก็เป็นเขา นี่ นะ
ลูกมันเล็ก
ไม่รู้พี่ชาญมากี่ครั้งเนี่ย ถามอะไรไม่รู้เรื่องเลย
บ่อยครับมาบ่อยครับมาถ้ามาบ้านก็จะมาที่นี่ด้วย
ไม่เชื่อ พี่พี่ใครบอกเลยไม่มาเคยมา
จริง มา มาดิ
อ่าโอเค
มาแต่ไม่เคยมาถ่ายกุ้งถ่ายอะไรไม่เคย
อ๋อครับอ๋อครับ เบรกไม่ทันนะนึกว่าชนกันชนกัน
โอ้ย โอ้ยผมขับอาซีอ้ายเลย
ผมเลยรีบออกไปก่อนเลยไม่งั้นเดี๋ยวเดินชนที่กระจุย โอเค สนุกดีว่ะ คนกำลังทำนาที่บ้านที่ ที่การใช้สวยดีนะ ภาพแบบนี้หาดูยากครับเดี๋ยวนี้ สวยมากครับ สวยงามงดงามงดงาม เดี๋ยวรอพี่เจนชัยก่อน เอามาแล้วไงพี่ใครแล้วไปไปนี่มาแล้ว
ไปเลย
อะไรพี่ไปรอพี่แหละ
ค่ะ บาย
รอพี่ชาญแหละ นะครับ เดี๋ยวคงหมดคลิปแล้วแหละ อ่า นี่ครับ เรารอกันครับ บรรยากาศบ้านพี่ชานะกินเที่ยวนอนออนไลน์กับอันแน่ทัวร์นะก็ติดตามได้ครับ บรรยากาศการเที่ยวทุ่งนาธรรมชาติหรือวิถีชีวิตหรือชนบทเนี่ยผมชอบมากครับ เป็นอะไรที่ ชอบมากๆครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปเที่ยวแล้วก็ไปนอนทุ่งแสลงหลวงกันต่อครับ ก็ไม่รู้ว่าจะนอนที่ไหนนะแต่แน่แน่ๆว่า ในใจอยากจะนอนทุ่งแสลงหลวงก็ติดตามอันแน่ทัวร์ได้ครับยาวๆครับคลิปนี้